เปิดเผย4 skin ที่จะเข้าเซิร์ฟไทยก่อนใคร skin แรกก็จะเป็นในส่วนของคุณแม่ลูเมีย และนี่ก็จะเป็น skin ที่จะเข้ามานะคะ ก็เป็น skin ที่ทุกคนทำการโหวตในส่วนของเอฟเฟกต์ก็สวยอยู่ และ skin ถัดมาเป็นในส่วนของน้องวีราและหลายคนนะคะ ก็อยากให้ skin นี้เข้ามากๆ เพราะว่า skin นี้น่ะสวยมากมาในร่างของจิ้งจอก ซึ่งราคาก็น่าจะเอาเรื่องอยู่ ส่วนตัวถัดมาก็จะเป็นนาครอส ซึ่ง skin นี้นะคะ ราคาก็น่าจะเอาเรื่อง เพราะว่าถ้าสมมติจัดการ buff ฟ้า ถ้าหญิงจำไม่ผิด เอฟเฟกต์จะเปลี่ยน และ skin นี้ก็โดน spoil นานแล้วตั้งแต่งานแข่ง ซึ่งเอฟเฟกต์ต่างๆ ใครที่อยากดูนะคะ หญิงก็ลงไว้ให้แล้วแต่ว่านานแล้ว ก็ไปหาดูได้ ส่วนตัวสุดท้ายก็จะเป็นบูคอง ซึ่งก็จะเป็นในส่วนของ skin นี้เลยค่ะ ที่จะเข้าเซิร์ฟไทยนะคะ โอ้โห บอกเลยว่า skin นี้เอฟเฟกต์ก็อลังการเช่นเดียวกัน คือ skin นี้อะหญิงชอบตั้งแต่ถ้าเปิดตัวแล้ว แต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าถ้าเข้าเซิร์ฟไทยจะโดนตัดออกหรือเปล่า และนี่ก็จะเป็น 4 skin นะคะ ที่เขามี spoil ออกว่าจะเข้าเซิร์ฟไทยและทุกคนชอบบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันได้นะ